จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนนะครับทาง toon united อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toon united กันด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน33ครับวันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟนะครับก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ 2 ทุ่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต้องบอกว่าพวกเขาโอ้โหฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเอาเสียเลยนะครับ 5 เกมหลังสุดรวมการอุ่นเครื่องด้วยเนี่ยพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็แพ้เพียง 4 เกมด้วยกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหลังจากที่ขึ้นชั้นมานะครับ2เกมแรกพวกเขาแพ้รวดนะครับผมไล่ตั้งแต่แพ้คริสตัลพาเลซคาบ้าน 0-1 แล้วก็แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-2 นะครับผมตัวปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะต้องบอกว่าเป็นหางว่าวเลยครับเจ็บรวมๆกันเนี่ยเกือบ 11 คนนะครับเกือบจะสร้างได้ 1 ทีมนะครับผมแล้วก็โอ้โหนักเตะของพวกเขานี่ที่ยังอยู่เนี่ยก็มีชื่อของทางด้านโอลิเวอร์นอยวูดนะครับผมวินิซิอุสอะไรพวกนี้ก็ยังจะได้ลงสู่สนามนี้ยังไม่บาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ต้องบอกว่าฟอร์มดีวันดีคืนแล้วนะครับผมหลังจากที่2เกมหลังสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพวกเขาก็สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ทั้ง 2 เกมนะครับผมแล้วก็เก็บคลีนชีทได้ทั้ง 2 เกมเลยนะครับผมเรื่องของการไต่ระดับความฟิตของพวกเขานี่ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเรื่องของการเสริมทัพก็ได้ทั้งยอสโกกวาดิโอนมาแล้วก็ได้ลงสนามตั้งแต่เกมนัดที่แล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดก็ไปเซ็นทางด้านของเชเรมี่โดกูนะครับผมแล้วก็ลุ้นว่าเกมนี้จะได้ลงสนามหรือเปล่านะครับสำหรับฟากฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ปัญหาอาการบาดเจ็บของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีเพียงแค่ 3 รายนะครับผมแต่ก็เป็น 3 รายที่ เป็นตัวหลักของทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรนาโดซินวา ทางด้านของจอห์นสโตนแล้วก็เควินเดอบรอยแต่ก็ไม่มีผลในการจัดทัพแต่อย่างใดของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ Head to Head ของทั้งคู่ที่พบกันนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการก็เป็นซิตี้ครับที่ทำได้ดีกว่าชนะ 5 เกมรวดเลยนะครับแล้วก็ไม่เสียประตูให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแม้แต่ประตูเดียวครับดัชนีชี้วัดในเกมนัดนี้นะครับมองว่าซิตี้ยิง 2 สกอร์นะครับยังไม่อิ่มใจนะครับยังไม่อิ่มเท่าไหร่นะครับต้องยิงถึง 3 สกอร์ด้วยกันต้องบอกว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยังมีปัญหาเรื่องของเกมรับนะครับผมการกลับมาครั้งนี้ก็เหมือนว่าจะพร้อมที่จะถือตั๋วกลับลงไปเล่นลีกล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าวันนี้ซิตี้ถล่มยับอย่างแน่นอนครับไปอีกคู่หนึ่งครับ2ทุ่มเช่นเดียวกันเบิร์นลี่ครับพบกับทางด้านของแอสตันวิลล่าเบิร์นลี่นะครับผม5เกมหลังสุดในทุกรายการรวมอุ่นเครื่องด้วยเนี่ยก็ชนะเพียงแค่2เกมเท่านั้นแล้วก็แพ้ไป2เกมด้วยกันพวกเขาเพิ่งลงสนามนะครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนั่นคือช่วงในเกม matchday แรกนะครับผม โดยเปิดบ้านแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-3นะครับเกมเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนที่พวกเขาต้องเยือนลูตันทาวน์เนี่ยก็ไม่ได้ลงสนามแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากว่าสนามของลูตันทาวน์นี่ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับสภาพความพร้อมของทีมงานของ แวนซองกอมบานีนะครับผมก็จะมีทางด้านของซาโลลี่นะครับที่ติดโทษแบนนะครับผมแล้วก็เช็คความฟิตนักเตะอีกไม่กี่คนเท่านั้นเองครับน่าสนใจตรงนี้ว่านักเตะพลังหนุ่มของเบิร์นลี่นั้นจะสามารถต้านทานทีมงานของอูไนเอเมรี่ที่มาเยือนวันนี้ได้หรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าแอสตันวิลล่านี่ต้องบอกว่าพวกเขาฟอร์มดีมากๆนะครับ5เกมหลังสุดรวมอุ่นเครื่องด้วยเนี่ยชนะถึง4เกมด้วยกันนะครับพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมแรกนะครับที่บุกไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็แพ้ยับไปถึง1-5ก็จริงนะครับแต่2เกมหลังจากนั้นนะครับในศึกพรีเมียร์ลีก เมื่อสุดสัปดาห์ก่อนพวกเขาถล่มเอเวอร์ตันไป4-0ตามมาด้วยเมื่อเกมกลางสัปดาห์นะครับในศึก คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมรอบคัดเลือกพวกเขาถล่มฮิเบอร์เนียนไป5-0บุกไปเยือนด้วยนะครับผมสภาพความพร้อมของแอสตันวิลล่าต้องบอกว่าตอนนี้โอ้โหดูจะดีวันดีคืนจริงๆนะครับ พวกเขาแม้ว่าจะมีตัวเจ็บเยอะก็ตามแต่นักเตะตัวหลักๆก็ยังอยู่กันค่อนข้างจะครบไม่ว่าจะเป็นโอลี่วัสกินก็ดีจอห์นแม็กกินลีออนไบลี่ดักลาสลุยนะครับผมก็ยังพร้อมที่จะลงสนามในเกมนัดนี้ Head to Head ของทั้งคู่ที่พบกันนะครับเป็นแอสตันวิลล่าที่ทำได้ดีกว่านะครับ5เกมหลังสุดชนะไป2เกมแล้วก็เบิร์นลี่สามารถชนะได้1เกมนะครับเบิร์นลี่ครั้งสุดท้ายที่ชนะเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปนะครับในฤดูกาล 2020-2021 นะครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้3-2 ดัชนีชี้วัดนะครับเกมนัดนี้มองว่าแอสตันวิลล่า เสมอไม่ได้นะครับต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นทีมของแวนซองกอมปานีนี่ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจในเรื่องของเกมภาคพื้นดินนะครับผมเพียงแต่ว่าเรื่องของประสบการณ์นักเตะที่ใช้นักเตะเป็นชุดเด็กนะครับแล้วก็อายุน้อยที่สุดในเป็นประวัติศาสตร์ของวิกพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องบอกว่าอันตรายอยู่พอสมควรนะครับผมส่วนแอสตันวิลล่าตอนนี้ปรับจูนเครื่องติดแล้วนะครับผมทีมงานของอูไนเอเมรี่เริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆเปาตอเลสเริ่มจะจับจังหวะของฟุตบอลอังกฤษได้แล้วดังนั้นผมเชื่อว่าวันนี้วิลล่าน่าจะมีสัก1สกอร์ครับไปที่คู่ดึกนะครับ 4 ทุ่มครึ่งนิวคาสเซิลพบกับลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลฟอร์มดูดีเลยนะครับตั้งแต่ช่วง pre-season แล้วก็เปิดหัวเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้5-1ทว่าเกมนัดก่อนนะครับพวกเขาบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ก็แพ้กลับมานะครับแต่การพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับพวกเขาจะไม่มีทางด้านของโจลินตันนะครับผมที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกับทางด้านของเทพโจวิลล็อกนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากว่าขุมกำลังเชิงลึกของนิวคาสเซิลฤดูกาลนี้ดูดีทีเดียวนะครับพวกเขาจะนำทัพโดยซานโดโตนาลีนะครับมีทางด้านของบูโน่กิมาไลส์แล้วก็เช็คฟิตทางด้านของโจลินตันนะครับที่เจ็บในเกมนัดก่อนนั่นเองนะครับส่วนแนวรุกมีทั้งอเล็กซานเดอร์อีซักมีแอนโทนีกอร์ดอนมีมิเกลอาร์เมรอนก็พร้อมที่จะลงสนามในเกมนัดนี้ครับ ส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับข่าวดีเหลือเกินนะครับกับการที่พวกเขาสามารถอุทธรณ์ทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ 5 เกมหลังสุดในทุกรายการพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับนั่นคือเกมอุ่นเครื่องนะครับแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกไป3-4 ที่มาเตะกันที่สิงคโปร์นะครับส่วนเกมในลีกเกมนัดที่แล้วนี่พวกเขาก็โอ้โหตอนแรกนะครับ เริ่มต้นไม่ค่อยดีนะครับโดนบอลหมัดยิงนำไปก่อนแต่สุดท้ายก็รัวสลุดนะครับยิงได้3ประตูก่อนที่ชนะไปนะครับหลังจากที่ พวกเขาอุทธรณ์อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ได้สำเร็จนะครับทำให้เกมนัดนี้จะเป็นเกมแรกนะครับที่ลิเวอร์พูลจะ full team มากที่สุดนะครับเพราะว่าไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนักเตะแต่อย่างใดนะครับ แม้ว่าเกมนัดนี้นะครับแดนกลางของพวกเขาจะกลับมา full ทัพนะครับมีเอนโดนะครับที่อาจจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกนะครับมีอลิสเตอร์มีโซบอสไลน์แต่แผงหลังน่ากังวลอยู่ครับเนื่องจากว่าโกนาเต้มีอาการบาดเจ็บในเกมในครั้งในคนล่าสุดนะครับที่มีอาการปัญหาอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องดูว่าคล็อปจะเข็นลงสนามหรือเปล่าแต่อาจจะเป็นทางด้านของโจเอลมาติปนะครับได้ลงสนามในเกมวันนี้แล้วก็จะต้องเช็คฟิตทางด้านของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่มีรายงานว่าอาจจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับสถิติน่าสนใจนะครับผม 5 เกมหลังสุดในทุกรายการต้องบอกว่านิวคาสเซิลไม่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผมลิเวอร์พูลชนะไปถึง 4 ครั้งด้วยกัน แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้งนะครับครั้งสุดท้ายที่เสมอกันเนี่ยต้องย้อนกลับไปในฤดูกาล 2020-2021 นู่นเลยนะครับแต่ 2 ซีซั่นถัดมานะครับผมก็เป็นลิเวอร์พูลที่ชนะนิวคาสเซิลได้ทั้งไปและกลับ เกมนัดล่าสุดที่พบกันเมื่อเดือนกันยากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็บุกไปเอาชนะได้ 2-0 ครับดัชนีชี้วัดเกมนัดนี้มองว่าทางด้านของนิวคาสเซิลเสมอจะเสียหายครึ่งนิดนะครับผม แบบนี้ผมบอกคำเดียวว่าแม้ว่านิวคาสเซิลจะเริ่มที่จะดูดีก็ตามแต่นะครับแต่เรื่องของสถิตินี่บอกเลยว่าลิเวอร์พูลไม่กลัวอย่างแน่นอนนะครับลิเวอร์พูลแดนกลางกลับมาครบสมบูรณ์แม้ว่าเกมรับยังมีปัญหาแต่เกมรุกยังเชื่อถือได้นะครับเกมนี้ฟุตบอล3หน้าออกหน้าเสมอ มากที่สุดมีโอกาสออกหน้าเสมอมากที่สุดดังนั้นผมเชื่อว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะสามารถควักไปกับบุกไปควักได้สัก1คะแนนอย่างแน่นอนครับโครงการ3ตัววันนี้ที่จ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับก็มีแมนซิตี้แอสตันวิลล่าแล้วก็ลิเวอร์พูลเอียงไปทางฝั่งทีมเยือนหมดเลยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าข่าวหยอดสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toon united อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toon united กันด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่และ @ตูน33 ครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ